นะซ้ายมือครับยังคงเป็นทางด้านของ Diamond Head นะครับผมและขวามือยังคงเป็นทางด้านของ
ครับ
Demolition นะครับผมซึ่ง
ครับผม
Demolition นี่เขามากับไฟนะลุงไมเคิลสังเกตเลยเขาเข้ามานี่
ฮะ
อืม
เขากดเลยนะเห็นไหมเขียวหมดเลย
เปียกไปเที่ยวมั้งครับ เห็นเจสบอกเปียกไปเที่ยวนะ
เออพร้อมนะ
เข้ามาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็พร้อมที่จะไฟท์กันต่อไปเลย
แล้วมึงจะซ้อมทำเหี้ยอะไรถ้ามึงจะไปเที่ยวเหี้ยเปียกไอสัตว์
ครับ
นะส่วนโนเมนเฮดยังขาดอีกหนึ่งคนนะครับ
กูงง ไอ้ส้นตีนนี่
นำทัพมาโดยเจสซี่นะครับผมอย่าลืมนะครับคนที่อยู่บนหัวสุดนะครับที่ใส่มงกุฎนะครับจะเป็นคนที่ทำการแบนอาวุธนะครับรวมไปถึง
ไอ้เหี้ย กูปวดหัวกับแม่งเลยไอ้สัตว์
การ ได้เลือกอาวุธก่อนด้วยนะครับผมก็ น่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปสู่การแบนเลยครับ
ไอ้เวน
ส่วนการแบน ไม่ต้องคิดเยอะนะครับไม้สาปากฉลามหนึ่งเหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> ตามสูตร
เอ อตามสูตรตามสูตร
แม่งรั่วจริงไอ้เหี้ยเปียกอะ
ครับผม
นะครับ
อ่ะ แบนปากฉลามครับทางด้านของ Diamond Head ครับ
ครับ
แบนไม้เหมือนกันนะครับผมก็ผลสรุปเป็นทางด้านของการแบนครับทั้ง
<laughs>
Diamond Head และ Demolition ครับผมแบนไม้ไปถึงสามครับและปากฉลามไปถึงหนึ่งนะครับผมอ่ะ
โอเคครับ กลับเข้ามาสู่ในเกมระหว่าง
รอดูกันครับ
Diamond Head ปะทะกับ DIEX ครับวันนี้ฮะ
ยังคนเป็นด่านเดิมนะตรงนี้
สนับสนุนโดยครับ อะไรวะ อะไรกูลืมละ อะไรนะคุณเตอร์
รายชื่อยังคงเหมือนเดิมครับทุกคนครับโปโลเป็กกี้ครับผม
อืม
ครับ
คินชินเรนคินดูไบบอยครับผมด้วงชาเย็นเฟนดิริช
ครับผมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับ
แมน นะครับผมเจ้าแมนเจ้าไมผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นตัว
Diamond Head ครับสีขาวครับหัวใจสีขาวสี่ตัวอักษรเท่านั้นเอ้ยสี่ข้อความเท่านั้นนะครับ
X นะครับผมนะเด็กบอสครับบักมี่ครับผมเจสตี้
แล้วก็ถ้าเป็นไดเอ็กก็สีน้ำเงินครับผมเป็นหัวใจสีน้ำเงินฮะ
สำรองของเดมอนเฮดครับจะเป็นทางด้านของจินซาโบและบังลานั่นเองครับตัวจริงของเดมอนิเชียนครับผมผูกสีน้ำเงินครับ
แม่เชียร์กันเข้ามาได้ครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันครับตรงนี้ฮะ
เฮซี่ครับผมดีออน
ครับ ครับ
หมูน้ำ
และมาเลยอ่า
หมูน้ำโนอา
มาแล้วฮะ
ฮูดเรนลีฉายไลปีโป้จูเนียเลโก้ไดมอนด์และลาเต้ครับสำรองไม่ได้กันหมดสามคนครับผมเป็นชาร์กผู้พันแซนเดอร์นะครับผมและเดมอนนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
อืมอ่ะเขาดาวนะครับในช่วง ยี่สิบ วิสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ win แรกนะครับเกมแรกนะครับของคู่ที่สามของรายการนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่สองนะครับที่เราได้ข้ามไประหว่างอัลฟากับกากินังนั่นคืออัลฟาจะได้ชนะบายไป
และเริ่มการแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ฮะ
นะครับผมเนื่องจากกากินังไม่พร้อมจะแข่งขันในการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมต้องถอนตัวออกไป
ครับ
อ้าวเริ่มกันเลยครับสำหรับคู่ที่สามของวันนี้ Star Town Esport ครับ
ครับ
อ่ะนี่ฮะ
เขาจะปล่อยไอ้ดอกให้เรานะ
น่า
รู้สึก
ลุงไมเคิลคิดว่าเขาชื่ออะไรหมูน้ำไหม
หมูน้ำหมูน้ำ
แต่ไม่เป็นไรไม่ปล่อยก็ไม่เป็นไรฮะ
หมูน้ำ
ชิวๆ
อืมหมูน้ำได้อยู่อ้าวยังคงเป็นภาพเดิมครับเด็กบอสครับผมเลือกเก็บก่อนเลยแล้วยืนนิ่งแบบนี้ยังไงคลิกขวารอเป็นการเลงไว้ครับเจสตี้เป็นมาเชครับโอ้ยระโดดรถบัมใหม่นี้ตัวปิวครับอ่า ยังไงปีโป้โอ้ยโดนมือปืนครับผมยิงกดไว้แบบนี้ครับแล้ว first blood ครับเป็นทางด้านของเฟนดิครับเก็บเลโก้ไป
โอ้โหแล้วเฟนดี้เก็บไปเลยฮะแก้ตัวไปตรงนี้ครับเก็บเลโก้ไปฮะ ครับ
นะ
อืม
มือปราบฉลาม
เอาสรุปผมรู้แล้วนะ
ครับผมและเด็ก บอสได้ airdrop และกลับเข้ามาในธงเรียบร้อย
M O N D นี่ชื่อม่อนนะ
อ๋อม่อน
ครับตรงนี้และ
ไม่เกี่ยว
ม่อน
เป็นทางฝั่งของไดมอนด์ที่ตั้งรับและเป็นทางฝั่งใดที่เป็นฝั่งบุกฮะ
กับไม้ ไม่เกี่ยวกับไม้ไม่เกี่ยวกับแมนเลยม่อนล้วนๆเลย
แม
โอ่เคโอเค
เอาแล้วฮะ
อ่าเป็นม่อน
เอาสำหรับกับการเก็บกล่องเล็กของเราเนี่ยไม่ต้องมีมินิเกมนะครับแต่เสียเวลาเก็บหลอดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะเก็บกล่องได้เลยครับไม่มีมินิเกมนะครับส่วน
โอ้โหเฟนดี้ถือว่าแก้ตัวได้ดีเลยฮะรอบนี้ ครับ ใช่ครับคุณลุงไมเคิลนะฮะครับ
AirDrop ก็จะมีโอกาสให้
ครับผม ใช่ฮะแล้วตรงนี้ฮะเป็นทางฝั่งของ Diamond Head ฮะ
ไข ล็อก ไขกุญแจเนี่ยสองไม้เท่านั้นนะครับผม
trade ของกันอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
อ่ามีเจ็ดห้าเจ็ดแปดกันนะครับม่อน
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ครับเจ็ดห้าเจ็ดแปดฮะเป็นหวยของลูกวันหน้า
อ่าอันนี้ไม่ผิดแล้วนะม่อนนะม่อนนะ อีก
มอน
หรือไง
คนนึงไม่
มอนมอน
ฮะตรงนี้
ชัวร์นะว่าชื่อหมูน้ำหรือว่าหมูน้ำหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม
แม่ ครับ
เออ
อ่ะเต็มที่ครับ
อ่ะ
ช่วงแบ่งจัด
ดูจาก
และตรงนี้ก็ยังยืน
ทรัพยากร
ดูจากอาวุธที่ถือแล้วชาเย็นสนับ
ซุ่มๆมองๆกันอยู่ครับระหว่างไดเอ็กกับไดมอนด์เฮดตรงนี้ฮะและสลับกันไปกันมาแล้วมอนใส่เกาะแล้วครับตรงนี้
แล้วมีไม้ก็คือม่อนนี่ครับที่ถือไม้
แม่
เอาละครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเริ่มไฟกันเมื่อไหร่ตอนนี้กำลังตั้งโซนรอกระบวนกันอยู่แล้วเอาละครับกระโดดยงเหยงกระโดดยงเหยงอย่างนี้แล้วมีคนล้มแล้วก็เดินใส่เข้าไปเลยครับ
และ ครับ ครับผม ใช่ครับลุงไมเคิลครับครับและลาเต้วิ่งเข้ามาแล้วอย่างนี้แล้วแล้วมันโดนตีไปครับตี
แล้วม่อนเข้าไปหาตัวล้มแต่มีเพื่อนมาดักก่อนครับไดมอนด์มาขัดจังหวะครับแล้วตอนนี้โดน่ต่อยล่วงลงไปแล้วเข้าไปถึงธงดีออนจะเข้ามาตัดหรือไม่ไม่กล้าวัดกับไม้ครับเพราะปากฉลามแล้วโดนยิงตัดลงไปครับม่อนกลายเป็นว่า
ตายไหมและตีอ้าวแล้วไม่ตายครับแม และมอนมอนคุมเชิงตรงนี้อยู่และโดนยิงลงไป ครับ
เจตตี้ครับสับลาเต้ออกไปก่อนเลยครับคนแรกครับแล้วตอนนี้มาเคลียร์กันอยู่ที่กลางวงแล้วทางด้านฮูดนะเป็นคนที่ถือไม้อีกหนึ่งคนนะครับของทางด้านไดเอ็กซ์นะครับผมแล้วเด็กบอสเข้าไปเนียนเก็บธงเลยตอนนี้ได้หรือไม่รอดูเลยครับ
โอ้โหแล้วเด็กบอสโดนสวนอย่างนี้ไม่ตายด้วยฮะ และโดนยิงลงไปแล้วเด็กบอสเก็บธงอยู่ตรงนี้ครับและไหนก็เก็บธงอยู่เหมือนกัน
นะฮะมาลุ้นกันครับเห็นไหมฮะสองธงนี้ครับทั้งไดมอนด์เชสและเดมอนเชียนครับผมเก็บธงคู่ครับแต่เป็นเด็กบอสที่ไม่สามารถเก็บได้กับการครับไดโมนิเชียนครับผม
และตรงนี้ใครจะได้ใครจะได้และเอาเรียบร้อยเด็กบอสโดนตีออกไป และไดเอเก็บธงอยู่ตรงนี้มีใครตัดได้หรือไม่และ
เก็บได้หรือไม่ ไม่ทันครับ
ไม่ได้ด้วยฮะโอ้โห
เป็นทางด้านของกรินลีครับผมเก็บชาเลนไป นะครับโอ้โห
เอาเลยครับ
ครับ
นิดเดียวเท่านั้นเองเกือบได้แล้วธง เดโมนิเชียน
อ่าแล้วท่านผู้พันแซนเดอร์นะครับผมวันนี้ลงสนามเองนะครับขึ้นมาคุมไฟขึ้นมายิงปืนอยู่
ครับ และไดมอนด์เฮดหมดตารางเลยหรือเปล่าครับนี่
ในที่ราบสูงนะครับผมแล้วตอนนี้ไดมอนด์เฮดเก็บไปแล้วสองปีโป้เอาคืนไปอีกหนึ่งนะครับโปโลแอนิเมชันใส่จูเนียร์นะครับแล้วหมูน้ำนะครับต่อยสนับใส่เฟนดี้ครับเสียชีวิตลงไปแล้วแซนเดอร์ลงมายิงถึงข้างล่างแล้วพยายามจะขึ้นไปที่ธงของทางด้านไดมอนด์เฮดเพื่อไปเก็บธ
และโปโลสวนไปเลยฮะ เออ
งให้ได้นะครับผมต้องไปยิงคุมจังหวะไฟให้ได้แล้วตอนนี้ม่อนถือไม้เข้ามาแล้วครับเพราะรอช้าไม่ได้นะครับทางด้าน
ครับ โอ้โหและไดเอ็กคนเยอะจริงๆเลยนะตรงนี้
เดโมนิเชียนกำลังเก็บธงอยู่กำลังเก็บธงอยู่ธงกำลังเสียเปรียบนะครับแล้วตอนนี้เก็บถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดโมนิเชียน
ได้ไหม
กำลังจะขึ้นนำกำลังจะขึ้นนำกำลังจะขึ้นนำแล้ว
และขึ้นนำเลยหรือไม่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นนำไป
มา
โอ้โห
ก่อนแล้วครับเดโมนิเชียนนะครับโอ้
แล้ว
แล้วโปโลโดนเก็บไปโดยฮูดครับ
ไดมอนด์เฮดโดนลูกคมเข้าให้แล้ว
ครับผมเป็นทางด้านของเดโมนิเชียนครับแล้วเปิด
ครับ
first blood ครับผมได้ธงแรกก่อนไดมอนด์เฮดครับ
ใช่ฮะ
เอาละอย่างที่ผมบอกรู้ไหมขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเป็นทางด้านของเดโมนิเชียนครับผมที่เริ่มเก็บธงแรกก่อนไดมอนด์เฮดครับไม่ทราบเหมือนกันว่าไป
ครับผม
อืม
พลาดอะไรตรงไหนยังไง
เอาแล้วฮะตรงนี้ครับระหว่างไดเอ็กครับเป็นฝั่งที่
นะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเดโมนิเชียนไม่หมูนะ นะครับ
อ่าบอกแล้วนะจังหวะที่
ตั้งรับและบุกสวนได้ดีกว่าครับแม่ไดมอนด์เฮดพลาดเกมบุกไปฮะ
เกมที่แล้วเนี่ยที่มันเกิดอาการบั๊กสุดวิสัยขึ้นมาเนี่ย
และไดมอนด์เฮดได้ airdrop ลูกที่สองไปด้วยครับตรงนี้
เดมูนิเชียนเขาเตือนแล้วนะ
ครับ
ว่าอย่าพลาดเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งนี้ก็พลาดให้กับเดมูนิเชียนอีกหนึ่งครั้งครับไดมอนด์เฮดเป็นฝ่ายบุกเข้าไปหาแล้วโดนโอ้โหโดนตีรวบเสียกันออกมาทีละคนสองคนสุดท้ายธงตัวเองก็โล่งนะครับกลายเป็นเดมูนิเชียนได้สวนกลับเข้าไป
ครับ เวลายังทันครับนำกันแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับตรงนี้ฮะคุณไมเคิลครับ
ได้ขึ้นมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์ธงเลยครับธง
ใช่ฮะ
A ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับเดมูนิเชียนขึ้นมาดีมากๆนะครับในช่วงห้านาทีแรก
ครับผม
กุมความได้เปรียบไปที่เรียบร้อยแล้วแซนเดอร์กลับมายืนประจำการที่ราบสูงอีกเช่นเคยครับ
ใช่ครับ และมาแล้วครับเกมบุกเกมที่สองของไดมอนด์เฮดเปิดสนามบุกพับมาแล้วตรงนี้ฮะและมอนนำโดย
ผมนะเข้าใกล้เข้าสู่ครึ่ง นาทีครับผมนะจากสี่นาทีครับเหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วไมมอนครับขอไปครับ
โดยมอนมาแล้วและเด็กบอลวิ่งไปดุมๆตรงนี้ดุมๆตรงนี้แล้ววิ่งไปที่ธงเลยหรือไม่
มอนเจอกับฉลามอย่างนี้มอนบอกไม่เอามาหาจังหีวะมาเจอปีโป้แล้วยังไงอีกสักหนึ่งคลิกครับมอน
ตัดไปที่มอน และมอนต ยังไม่โดนนะและตีไปแล้วยังไม่ตายและยังไม่ได้ตายไปหนึ่งครับโดยมอนนะโอ้โห
อ่าแล้วเป็นด้านของมอนครับผมเก็บไดมอนด์ไป
ครับและเรียบร้อยมอนเก็บไปหมดเลยตรงนี้
ยังไงชายเย็นซ้ำมาแบบนี้หมายบอกปีโป้โปโลขอเลยแล้วกันเป็นด้านของโปโลครับ
โอ้โห ขอแก้มือพับสนามบุกหน่อยว่าวันนี้
อืม
ผมเก็บปีโป้ไปได้โดยการใช้ปากฉลามมุดเพื่อนไปครับ
โปโลและมอนบอกกูหูกูมาแล้วและ แอนิเมชันฮูดออกไป
และเก็บ double kill ไปครับโปโล
จากเกมไปเลยฮะโอ้โห
อ่า
โอ้โหกลายเป็นเก็บสองไปเลยครับทางด้านโปโลครับแล้วตอนนี้กำลัง on fire สุดๆตอนนี้ทางด้านเกนลีพยายามจะชุบเพื่อนแต่โปโลพยายามจะถีบและแอนิเมชันจังหวะยังไม่ได้ครับต้องปั๊ม่เพนก่อนนะครับแล้วลาเต้ไปเก็บเพื่อนพวกกันเองกลายเป็นเสียบเข้าหาเพื่อนเลยครับแล้วโปโลกลายเป็นดวลปากฉลามครับเสียบลาเต้ล่วงลงไป
ไม่เกิดฮะแม และโปโลลำลำไล่ลำไปตรงนี้และยัง ปึ งและไม่ตายครับเอาและตายเรียบร้อยครับและ อนิเม โปโลหวังแอนิเมชันแอนิเมชัน
แล้วเจอหมูน้ำหมูน้ำเจอ ทางด้านโปโลโปโลเลือดหมดก่อนครับแม่ปั๊มเพนไม่ทันนะครับต้องโดนตัดออกไปแล้วกลายเป็นว่าไดมอนด์เฮดกำลังเก็บธงอยู่กำลังเก็บธงอยู่เก็บได้หรือไม่กำลังเนียนอยู่ตอนนี้มีใครจะไปขัดหรือไม่ตอนนี้ธงบี
โอ้โห โดนแทงมุมบักไปฮะตรงนี้ ครับ และไดไดออนนะครับ
เกิดก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนแล้วกันไดมอนด์เฮดจะตีคะแนนกลับขึ้นมาได้หรือไม่แล้วได้ก่อนเอามาก่อนสามคะแนนก็ยังดีครับไดมอนด์เฮดตอนนี้
และ โอเคครับได้ธงบีไปฮะตรงนี้โอ้โห ถือว่าอยู่ในเกมครับดัมเฮดตรงนี้ครับ
ครับผม ต้องบอกเลยว่าทางด้านของไดมอนด์เฮดครับก็สมองเพชรนะครับผมสมชื่อครับธงไหนได้เอาธงนั้นก่อนนะครับผมชื่อนี้เสียไม่ได้ครับผมไดมอนด์เฮดครับสมองเพชรนั่นเอง
ครับผม ครับและ จูเนียร์เก็บคินออกจากเกมไปครับเป็นมือปืนทางฝั่งไดมอนด์เฮดครับ
ครับ ธง A ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาธง B นี่แหละเอา
ครับ
อย่างน้อยก็ไม่พลาดนะครับผมซึ่งเขารู้ว่าเวลามันเกินห้านาทีมาแล้วถ้าเก็บธง A ตอนนี้เนี่ยธง A จะไม่เกิดแล้ว
ครับ
ก็เลยไปเก็บธง B ก่อนใน
ก็เลยมาร้องเพลงบอกว่าอยากให้เธอนั้นเข้าใจฮะแม
ช่วงเวลาที่พ้นห้านาทีพอดีนะครั่บในช่วงที่การป้องกันยังอ่อนอยู่แต่ตอนนี้เดโมนิเชียนไม่สนฮุดยางไกลเข้ามาในธงของไดมอนด์เฮดแล้วพยายามจะบูตตีเข้าไปที่หัวแล้วหมุนคืนกลับมาแล้วตอนนี้มีการดวลระหว่างไม้กับไม้ครับยังคิวกันไม่ลงแล้วตอนนี้มีเฟนดี้เข้ามาช่วยมีเฟนดี้เข้ามาช่วยแล้วโดนทีมเข้าไปที่ข้างหลังครับโปโลพยายามเข้ามาช่วยอีกหนึ่งคนแล้วฮูดสับเข้าไปอีกหนึ่งทีตีเข้าไปอีกหนึ่งทีเข้าท้ายทอยยังไม่ตายยังไม่โดนจุดครับไปโดนหลังครับแล้วตอนนี้ชิงจังหวะอยู่แล้วหมูน้ำพยายามจะชุบอยู่ตรงนี้เลยแล้วจะได้หรือไม่ไม่ได้ไม่รู้ครับตัดมาที่ธงก่อนครับแล้วเก็บอยู่ครับหมูน้ำตอนนี้
ตรงนี้ฮะทางฝั่งไดมอนด์เฮดบอกไว้แล้ว ครับ และหมูน้ำตรงนี้จะได้โอ้โหและโดนเก็บออกจากเกมไปหมดเลยฮะตรงนี้สำหรับไดมอนด์เฮดครับ
เอา น้ำครับเข้ามาห้าสิบเซนหลังแล้วเป็นสำเร็จแน่หรือไม่แบบนี้
แม
นะในขณะกลับกันครั่บไดมอนด์เฮดยังเก็บสู้เหมือนกันครับและไดมอนด์เชียนเป็น
และไดมอนด์เฮดก็ยังเก็บสู้อยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ยังไง
สิบคะแนนต่อสามครับผมไดมอนด์เฮดครับ
และเก็บธงหายไปเลยฮะ
เป็นนั้นของหมูน้ำครับผมที่เก็บธงขึ้นมาได้นะครับผมทำให้ทีมขึ้นนำไปสิบต่อสามคะแนน เหลือเวลาสามนาทีครับนะเมทัลครับ
อีกแกร่งครับ เออสามนาทีนี้โอกาสพลิกกลับมามีไหมมีครับ แต่ตอนนี้ Diamond Head ต้องเก็บธงให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเหลือต่ำกว่า สาม นาทีแล้วต้องเก็บอีก สองธงต้องบอกว่าเหนื่อยสุดๆเลยครับ แต่ตอนนี้ยังเคลียร์ธง บี ไม่ได้เลยครับ ลาเต้มายืนคุมอยู่ แล้วฮินเรนโดนจิ้มเข้าไป แล้วพยายามต่อยสวนพยายามต่อยสวนเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วโดนเก็บจากเกมไปฮะโดยลาเต้ครับคินเลน
หมัดจะไปสู้ปากฉลามยังไงครับ
ครับ
damage ต่างกันเยอะครับ แล้วลาเต้เคลียร์ออกไปก็กลับมาช่วยเพื่อนต่อแล้วฮูดก็ยังชี้ใส่โปนอีกหนึ่งที
ใช่ฮะโอ้โหแล้วเหมือนดัมเมเป็นขั้นบันไดไปแล้วตรงนี้หรือเปล่าฮะหรือว่า reset กันใหม
แล้วไปเกิ่ดใหม่เลยครับ แล้วตอนนี้ธงของเดโมนิเชียนมีแต่สีน้ำเงินครับ
ยังไง
สีขาวไดมอนด์เฮดหายหมดเลยครับตอนนี้
ครับ
ครับผม นะครับทางด้านของ Diamond Head ครับที่มาคุมธงของฝั่งตัวเองครับกลับกันครับไดเอ็กก็ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับผม อินเรนเห็นท่าทีว่าถ้าเข้าตอนนี้ดูจะยังเสี่ยงไปหรือเปล่า
ต้องดูครับว่าดัมเฮดจะสามารถกลับเข้ามาอยู่ในเกมได้หรือไม่ฮะระหว่างเวลาสองนาทีที่เหลืออยู่ตรงนี้ฮะ
กลับมาดูที่ฉากของผู้พันแซนเดอร์ครับมือปืนของเดโมนิเชียน
ครับ
ยังไง ยังไล่ยิงอยู่ครับและชาเย็นครับผมเก็บเลโก้ไปครับ และเด็กบอสมาจังหวะนี้มาแอบหลอยธงครับผม อ้าวมาดูครับอ้าวแล้วลาเต้มาอย่างนี้ยังไง
อืม
เอาแล้วไม่ได้ครับแม่เด็กบอสโดนยิงล้มลงไปแล้วคินเลนก็ยิงโดนลงไปครับ
เอามือปืนยังอยู่ครับทางด้านของไดมอนด์เฮด ไล่ยิงกดมาสร้างความลำบากใจหรือเปล่าครับ
แล้วโดนยิงล้มหมดแผงอย่างนี้เด็กบอสจะได้ธงนะครับอย่างนี้แล้วยังไงแล้วเวลายังทันอยู่และเรียบร้อยครับขึ้นมาเป็นหกต่อสิบครับผมโอ้โห
มือปืนของไดมอนด์เฮดยังอยู่ข้างนอกแล้วแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาครับผมขึ้นมาเป็นหกต่อสิบครับ ไดมอนด์เฮดขึ้นตีตื้นมาแล้ว
เอาละครับทางยัง ยังมีโอกาสที่ไดมอนด์เฮดจะพลิกกลับมาชนะได้อยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งต้องไปเก็บธง
ใช่ฮะ
A ของเดโมนิเชียนให้ได้ แต่เกมรับของเดโมนิเชียนในธง
เอาแล้วตีออกเกมไปเลยฮะฮูดแม
A ต้องบอกว่าแน่นเหลือเกินนะครับ โปโล่เข้าไปตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะครับเพราะเพิ่งเก็บธงไปแล้วกลายเป็นสังหารโดยฮูดเลยครับ
โอ้โหคมจริงๆครับ
มอนต้องไปเกิดใหม่ครับไม้หนึ่งเดียวของไดมอนด์เฮดครับแล้วโปโลพยายามจะดวลปากฉลามกับไม้แล้วโดนยิงขัดจังหวะด้วยครับจากผู้พันแซนเดอร์
ครับ
แล้วโปโลโดนตีอยู่อย่างนี้จะลุกขึ้นได้ไหมไม่รู้ว่าตีท้องไปขยับไปหัวก็ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยแข็งเหลือเกินแข็งเหลือเกินครับแม่ไม่รู้ว่าทำบุญท่าไหนใส่อะไรคล้องคออยู่ครับยังตีไปไม่หล่นเลยครับแล้วตีเข้าไปอีกที
และเดโมลิเชียนเริ่มเก็บธง ธงบีไปแล้วตรงนี้ยังไงกันได้หรือไม่ และจะกันได้หรือไม่ไดมอนด์เฮดกันได้หรือไม่และดึงอยู่ตรงนี้โฟโลดึงอยู่และแอนิเมชันฮุดออกไปเลยอะ
แล้วฮูดหาจังหวะหัวตูดเข้าไปร้องไห้ไปฟ้องแม่หรือเปล่าไม่รู้ครับและตอนนี้ เรียบร้อยแอนิเมชั่นสวนเลยครับโอ้โหมีสวนไม้ครับเหลือเชื่อครับจังหวะนี้
โอ้โห
หาดูได้ยากนะ นะครับผมถ้าไม่เก่งพอนี่หาดูยากครับของแบบนี้นะ
และเรียบร้อยครับโปโลจะเกมไปฮะ
ไม่ได้มีเห็นบ่อยๆครับ
และไดมอนด์เฮดเก็บธงอะไรเอ่ย
อ้าว ห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายของแมตช์แรกของไดมอนด์เฮดครับ
เก็บอะไรเอ่ย
อ่าดูครับ
เอาละไดมอนด์เฮดกำลังเก็บธงอยู่ไดมอนด์เฮดกำลังเก็บธงอยู่
และโดนโอ้โหไม่ทันนะ
เป็น ธงโอ้โหดูครับกำลังเก็บธงครับเจอไดมอนด์เฮดทางด้านคินเลนตัดออกไปครับแล้วลาเต้เนี่ยครับเป็นคนตัดจังหวะการเก็บธงได้ครับคินเลนต้องไปเกิดใหม่ครับโอ้โหโอกาสที่
ครับ เอาแล้วครับ ตรงนี้เอาแล้วยังไง
ไดมอนด์เฮดจะพลิกกลับมาชนะนี่ยากแล้วแล้ววิ่งมาเลยเฟนดี้โอ้โหสับมาแต่ไหนครับไม่รอยักไม่ล้มแล้วเจอฮูดเรียบร้อยครับแม่ตีหัวเข้าไปครับจังหวะก้มปั๊มเหตุแล้วลิชครับมือปืนหลุดเข้ามาอยู่คนเดียวแล้วเจอสนับตัดจังหวะต่อยต่อยโอ้โหไม่เห็นหลังเลยเห็นแต่หน้าพอจะง้างก็โดนต่อยจังหวะโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยครับตอนนี้แล้วไดมอนด์เฮดกำลังขาแข็งเก็บธงอยู่ขาแข็งเก็บธงอยู่
ยังไง ยังไง ยังไงและตายไปเลยฮะโอ้โห และเรียบร้อยครับ มีเวลาสิบห้าวินาทีครับในการเก็บธงฮะยังเหลือเวลาอยู่ ยังมีเวลายังมีเวลาทันไหมและยิงไหมทันและเรียบร้อยโดนยิงล้มไปครับชายเย็นโดนยิงล้มไป ชายเย็น ชายเย็นชายเย็น ชายเย็น ชายเย็น และชายเย็น
ไปสไลด์หนีสไลด์หนีเก็บอยู่แล้วโดนแอนิเมชันตัดออกไปใช่คนนี้หรือไม่ใช่ด้วยครับชาเย็นโดนตัดออกไปเก็บไม่ทันหมดเวลาก่อนครับกลายเป็น
และชาและเรียบร้อยชายเดินเก็บอนิเมชั่นไปและเรียบร้อยครับเป็นฝั่งของไดเอกเก็บ ในเกมแรกไปเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ไดมอนดิเชียนพลิกมาชนะไดมอนด์เฮดสิบต่อหกคะแนนครับ เหลือเชื่อ
โอ้โห
เอาแล้วครับผมเป็นทางด้านของแมตช์แรกค่รับนะ
แม
victory ครับผมได้แก่ทางด้านของเดโมนิเชียนครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่
ผู้ที่เก็บ kill ได้มากที่สุดนะครับผมได้แก่
ลงแต้มถูกด้วยนะครับ
ไดเอ็กฮูดนะครับผม kill สิบนะครับผม
นะฮะ
death สามเก็บธงไปศูนย์นะครับผม เอ็ม วี พี คนที่สองครับเป็นทางด้านของเดมอนเฮดครับผม kill เจ็ดนะครับผม death สี่นะครับผมเก็บธงไปศูนย์และ เอ็ม วี พี คนที่สามครับจูเนียร์ครับเก็บไปถึงหก kill นะครับผมนะ death สี่และเก็บ
ครับผมแม่
นั่นเองครับ
เอาแล้วฮะ Diamond Head จะต้องแก้เกมกลับมาให้ได้นะครับ
นะไมเคิล ยังไงผมบอกแล้ว ผมคิดไว้แล้ว นะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ
เออ เขาบอกแล้วนะว่าเขาเตือนแล้วนะตั้งแต่การ
อ่า
bug ในช่วงเกมในช่วง win แรกนะที่เดมอนเชนพุ่งเข้าไปเก็บธงได้ เตือนไดมอนด์เฮดแล้วนะว่าอย่าประมาทแล้วพอมาแก้การ
ที่หลังอย่าทำแชทอาถรรพ์มันแรง
bug ได้กลับมาแข่งกันต่อ
ครับ
ก็ยังเก็บธงได้ถึงสองธงกลายเป็นว่าแค่ธง A สองธงเท่านั้นก็เพียงพอที่ทำให้เดมอนดิเชียนเอาชนะไดมอนด์เฮดไปได้ก่อนใน
แม่แต่ไม่เป็นไรฮะ ยังมีเกมที่สองให้ได้รับชมกันอยู่นะครับก็ต้องรอดูครับว่า Diamond Head จะกลับเข้ามาอยู่ในเกมได้หรือไม่ฮะวันนี้
win แรกนะครับ ตอนนี้
ครับ
งานหนักของไดมอนด์เฮดใน win ที่สองต้องแก้เกมแล้วครับตอนนี้
ครับผม